สวัสดีครับเจอกันกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้นะครับผมมีเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับเทารัส G สาม C นะครับมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะนำตัวปืนออกมาให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาแล้วก็เก็บกล่องเลยนะครับมาดูรายละเอียดตัวปืนกันดีกว่าว่า ได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ภายในตัวปืนนะครับก็จะมีแส้นะครับ แส้ที่ใช้รั้งปืนตัวคู่มือนะครับตรงนี้เทารัส G สาม C นะครับดูรูปร่างหน้าตาปืนก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตรวจสอบความปลอดภัยให้ดูก่อนนะครับว่า ไม่มีรูปในรังปืนนะครับ โอเคนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยนะครับใส่แม็กนะครับมาดูรายละเอียดตัวปืนกันดีกว่า ฝั่งทาง ด้าน ซ้ายมือนะครับตรงนี้เป็น Front Serration นะครับลายกันลื่นด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีรางนะครับแบบนี้นะครับให้ติดอุปกรณ์จำพวกไฟฉายหรือว่าเลเซอร์ได้นะครับ และก็ตรงนี้นะครับจะมีร่องนะครับเวลาที่เรา grip ปืนนะครับ แบบนี้เลย ทำให้เรา grip ปืนได้ดีขึ้นนะครับอ่ะนะครับตรงนี้ ก็จะมีตัวปลดสไลด์นะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคันค้างสไลด์นะครับ นี่นะครับคันค้างสไลด์ แล้วก็มี safe ให้ด้วยนะครับอ่าสงสัยจังเลยว่า safe มัน safe จังหวะไหนได้บ้างเดี๋ยวลองดูดีกว่า คัน safe กดขึ้นนะครับ อืมกดขึ้น แล้วก็จังหวะ เออ safe ได้ทั้งสองจังหวะนะครับ safe ได้ทั้งสองจังหวะเลยเดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะ เออโอเค safe ได้ โอเคนะครับ ไกตัวนี้จะไม่เหมือนของก๊อกนะครับตัวนี้ ถ้าของก๊อกเนี่ยเวลาที่เราขึ้นลำเนี่ยมันจะขึ้น มาประมาณนี้ แต่ว่าตัว G สาม C เนี่ย เวลายิงเสร็จมันจะไม่จมนะครับตัวนี้มันจะเป็นอ่ามันจะไม่จมเหมือนของก๊อก จะจะเป็นสถานะเดียวก็คือสถานะ ไกพร้อมยิงประมาณนี้นะครับ ถ้าของก๊อกเนี่ยยิงเสร็จไกจะจมลง เวลาขึ้นลำใหม่เนี่ยไกถึงจะดีดขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปืนสัดส่วนที่เทียบเท่ากับ ซิก พี สามหกห้า เลยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าข้อได้เปรียบของตัวนี้คือผมว่ามีรางที่ได้เปรียบนะ ค่อนข้างที่จะ cover ในการติดอุปกรณ์หลายๆอย่างมากกว่านะครับ ตัดมาที่ด้ามนะครับ ตรงนี้ เป็นลายกันลื่นนะครับ รอบด้านเลยนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยงาม จับได้ถนัดมือนะครับ มาฝั่งด้านบนนะครับ ก็จะมีศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์หน้านี่ก็เป็นศูนย์ดอทขาวนะครับ ส่วนศูนย์หลังเนี่ยเป็นศูนย์ สามเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้เป็นใบขึ้นลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ ถัดมาที่ฝั่งทางด้านขวานะครับ ก็จะมีลายกันลื่นด้านหน้านะครับ แล้วก็มี จี สาม ซี เก้าคูณสิบเก้า นะครับ ก็คือบอกขนาดกระสุนนั่นเองครับ แล้วก็หอหลังปอกนะครับ ลายกันลื่นด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนะ ออกแบบมาสำหรับ อ่าไซส์สำหรับคนที่ชอบปืนพกซ่อนนะครับ อ่า ตัวปืน ตัวนี้ จะแตกต่างกับตัว g3 ครับ ซึ่งตัว g3 เนี่ยมีลำกล้องขนาด สี่ นิ้วก็ใหญ่กว่าอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นตัว g3 ชื่อเต็มก็คือ g3 Compact นะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบเอาไว้สำหรับพกซ่อนนะครับ แมกกาซีนนะครับ ตัวนี้ผมว่าคุ้มมาก ให้แมกกาซีนมา นี่เลย สิบสอง นัดนะครับ สิบสองบวกหนึ่งในรังเพลิง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ให้แม็กมาสามตัว แล้วก็ตัวช่วยโหลดกระสุนอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้งานนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้เคาะราคานะครับ ว่าราคาตัวนี้เท่าไหร่เลยยังไม่ได้แจ้งให้สมาชิกทราบนะครับ ถ้าใครอยากรู้ราคาเนี่ยต้องรอสักพักนะครับ หรือไม่ก็อาจจะโทรสอบถาม ทางร้านดูนะครับ นี่นะครับ คร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาลองชั่งน้ำหนักตัวปืนกันดีกว่า จะประมาณไหนนะครับ ตั้งมันกิโลกรัมนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกสามห้า กิโลกรัมนะครับ เรียกได้ว่า ใกล้เคียงกับ Sig Sauer พี สามหกห้า มากๆเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาวัดดูมิติตัวปืนดีกว่าว่ามีความสูงความยาวเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้เป็น สิบหก เซนนะครับ ความยาวตลอดแนวตัวปืนอยู่ที่ สิบหก เซนนะครับ โดยประมาณ แล้วก็ ถ้าวัดความสูงจากศูนย์หลังนะครับ ประมาณ สิบสาม เซนครึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ มาดูตัวนี้ดีกว่า น้ำหนักไกของปืนตัวนี้ ว่า จะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ไกนะครับ ตัวนี้มีตัว Safe Action ด้านหน้านะครับ ก็ต้อง อ่ากดตัวนี้ลงด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆวัดเข้ามานะครับ นะ เรามาลองดูกันว่าจะกี่ปอนด์นะครับ ผมจะลองวัดดูนะครับ ปั๊บ อ๋อน้ำหนักอยู่ที่หกปอนด์นะครับเมื่อกี้วัดครั้งที่หนึ่งอยู่ที่หกปอนด์นะ เดี๋ยวเราดูครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองเนาะ สองครั้งก็น่าจะรู้เรื่องนะ ดูนะว่าเท่าไหร่ หกปอนด์ครึ่งนะครับก็ ก็ราวๆหกปอนด์ถึงหกปอนด์ครึ่งนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นความรู้สึกในการยิงเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะผมสัมผัสได้ว่าเบามาก นี่นะครับ ไกค่อนข้างที่จะหลุดคมแบบชัดเจนนะครับมีการระยะลากไกนิดนึงนะ ระยะลากไกแต่ยาวนิดนึงแล้วก็ มาหลุดคมตัวนี้ครับชนกำแพงแล้วก็หลุดคมออกไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็น่าใช้งานนะ มีทั้ง safe action นะครับด้านหน้าไกนะครับแล้วก็ safe ด้านหลังด้วยนะครับแต่ safe เนี่ยจะมีฝั่งเดียวนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวปืนดีกว่าว่าวัสดุพวกลำกล้องข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ก็ปลดแม็กกันก่อนนะครับ มาเริ่มถอดนะครับ เรียบร้อยนะครับถอดออกมาแล้วนะ โอเค ติดตัวนี้นิดนึงเนาะ นะ อืมตัวนี้เป็นข้อเสียเลยนะเพราะว่าเวลาผมลั่นไกออกมาแล้วเนี่ยมันจะเบี่ยงขวามันจะติดตัวลั่นไกตัวเนี้ยชัดเจนมากเลย เนี่ยมันต้องเอานิ้วกดเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะโอเค ก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ อยู่นี่นะครับเดี๋ยวมาดูตัวเฟรมกันก่อนเนาะ อือหือมาดูตรงนี้นะ ทุกคน เฟรมค่อนข้างที่จะหนามาก ดูได้เลยจากตรงหน้าเนี้ย บีบไม่เข้าครับผมบอกได้เลยตัวนี้โคตรคุ้มมากเลยเฟรมโพลิเมอร์ตัวนี้ ไปดูมาหลายกระบอกนะตรงนี้คือเป็นจุดที่บางที่สุดนะ บีบไม่เข้าเลย แข็งมาก แล้วด้ามก็แข็งแล้วก็เหนียวมากเลยนะครับ ส่วนตัวเฟรมเนี่ยผมให้ผ่านเลยนะถ้าเป็นสิบคะแนนเต็มก็ให้สิบเลยนะเพราะว่าไม่มีตรงติเลย คือเป็นปืนเล็กที่ค่อนข้างที่จะแข็งมากเฟรมตรงนี้ดูชัดเจนเลยนะ วันนี้ไม่ได้เอา ซิก พี สามหกห้า มาเปรียบให้ด้วยนะแต่ก็ บอกตรงๆว่าหนาใครดูก็รู้ครับว่าหนาหนามากครับตรงเนี้ยดูการบีบไม่ขยับเลย ถือว่าเป็นปืนใช้งานที่ค่อนข้างจะโอเคมากนะครับดูตัวเฟรมเนาะ นี่ แล้วก็มาดูที่สไลด์กันดีกว่า ตัวนี้ guide rod นะครับเป็น guide rod แบบสองชั้นเนาะอันนี้เป็นโลหะนะครับเป็นเหล็กเนาะแล้วก็ มาดูตัวลำกล้องดีกว่า ลำกล้องเนี่ยเป็นตัวสแตนเลสนะครับอันนี้เป็นการยิงเก็บปลอกไว้นะอาจจะมีเขม่านิดนึงนะครับ เป็นตัวสแตนเลสลำกล้องขนาดที่ สามจุดหนึ่ง นะเท่ากับ ซิก พี สามหกห้า เลยนะครับตัวนี้ โอเคครับก็มาดูที่ตัวสไลด์นะครับก็ค่อนข้างที่จะหนา แข็งแรงฟังเสียงแล้วรู้เลยหนามาก แล้วก็ ตัวนี้มีสมอล็อกเข็มให้ด้วยนะครับมันดียังไงนะตัวนี้ก็เรื่องความปลอดภัยนะตัวนี้ดูที่เข็มนะครับ ถ้ามีปืนตกหรือว่ากระแทกอะไรก็ตามนะครับยังจะไม่ออกมานะครับเข็มยังอยู่ที่เดิม แต่เมื่อเราใช้งานปกตินะครับสมอล็อกเข็มถูกปลดนะครับเวลาที่ยิงนะครับเห็นไหมครับเข็มก็จะขึ้นมานะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานนะครับปืนตัวนี้ ทีแรกก็คิดว่ามันจะบางๆนะแต่พอมาจับดูแล้วก็เออใช้ได้เลย นะเดี๋ยวเรามาประกอบคืนกันดีกว่า นะครับ ก็ประกอบคืนก็ย้อนกลับทางเดิมนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปให้ตรงๆเนาะ โอเคนะครับ ด้านไกลเนาะ นะ ปกติเรียบร้อยนะครับแต่ตัวนี้ผมตอนปลดนี้ปลดยากนิดนึงเนาะเพราะว่าติดตัวไกตัวนี้อาจจะยังไม่คุ้นกับตัวปืนนะครับตัวนี้ ก็เทารัส จี สาม ซี นะครับผมมองว่าถ้าใครจะซื้อมาใช้งานนะครับรับรองได้เลยว่าตัวนี้ทนมาก ดูจากเฟรมแล้วทีแรกยังไม่ได้คาดหวังว่าจะได้หนาขนาดนี้แต่ก็ เป็นปืนที่โอเคมากนะครับ นะ ก็รายละเอียดตัวปืนเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับราคานี้ทางร้านยังไม่ได้เคาะนะครับ ยังไม่ได้เคาะมาว่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตราคายังไงเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับตัว taurus g3c วันนี้ก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ